ดวงคนเกิดวันพุธนะคะ 1-7 สิงหาคม 2567 นะ มาดูกันค่ะ คนเกิดวันพุธนะคะ มีโอกาสได้งานใหญ่ งานที่รอคอย งานที่อยากได้นะคะ หรือเอกสาร ค้าขายที่ดิน สังหา อสังหา บ้านรถที่ดินเนี่ย ถ้าอยากซื้ออยากขายซื้อได้เลยนะคะ ขายได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นจังหวะที่หากกู้เอกสารอะไรไปยื่นเรื่องกู้เงินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะผ่านนะ เอกสารผ่านหรือไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับในเรื่องของเอกสารนะคะแล้วก็งานใหญ่ที่ต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ถือว่าผ่านสำเร็จดี ลงทุนกิจการอะไรก็ค่อนข้างจะดีนะคะสำหรับคน วันพุธในสัปดาห์นี้ อาจจะเจอเรื่องอุปสรรคเกี่ยวกับ คนคิดไม่ดีแต่เขาทำอะไรเราไม่ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาละ ขออ่านต่อเลยเนาะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธเนี่ยไพ่ของคนจับตามองอิจฉาเอาเราไปนินทาว่าร้ายนะคะ คิดว่าเราทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูถูก ใส่ร้าย มันทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจนะคะสำหรับไพ่ใบนี้พูดกับใครไม่ได้ หรือพูดออกมาแล้วก็กลัวว่าทะเลาะกัน แล้วก็ อาจจะไว้ใจใครไม่ได้ในสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพขึ้นมา สำหรับคนวันพุธเนี่ยขอเตือนต่อเลยละกัน คนวันพุธนะคะ คนวันพุธระวังไพ่เกี่ยวกับในเรื่องของการเสียเงินเสียทรัพย์ โดนโกง โดนหลอกนะคะ อย่าไว้ใจใครในสัปดาห์นี้ แล้วก็ระวังในเรื่องของ อย่าให้ใครยืมเงิน คือยืมแล้วไม่ได้คืนนะคะ ในสัปดาห์นี้ แล้วก็เตือนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ขึ้นมาว่าหากเจ็บป่วยไม่สบาย จะเจอหมอที่เก่งที่เชี่ยวชาญในการรักษาวินิจฉัยให้นะคะ เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้เนาะ อยากให้ปฏิบัติธรรมควบคู่ไปด้วยนะคะ แล้วก็ขึ้นมาว่า รักษาเกี่ยวกับพวกศาสตร์สมุนไพรค่อนข้างจะฟื้นตัวได้เร็วนะคะ การเงินขึ้นมาว่าการเงินในช่วงสัปดาห์นี้เข้ามาไม่ขาดมือ แต่ก็ยังไม่ถึงกับ ติดขัดเนาะ คนมีคู่อยู่แล้วจะเป็นการส่งเสริมปรับตัวเข้าหาซึ่งกันและกันรับฟังกันมากขึ้นนะคะ หรือคู่ครองเราจะใส่ใจเรามากขึ้น โชคลาภมีไหมสำหรับคนวันพุธโชคลาภมีนะคะ แต่ได้ไม่เยอะนะคะ